สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูคาราเมลคัสตาร์ดเค้กค่ะ สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเมนูใหม่ๆสำหรับทำขายแล้วแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะคะ พลอยจะเริ่มต้นทำคาราเมลกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกหม้อนะคะที่ก้นหนาๆหน่อยนะ แล้วก็สีสว่างแบบนี้ค่ะ เราจะทำคาราเมลได้ง่ายขึ้นพลอยใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ยี่สิบ กรัม ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเลยค่ะ เปิดไฟเคี่ยวคาราเมลของเราไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆห้ามคนนะคะ น้ำตาลของเราจะตกทรายค่ะ พอจะเปิดไฟไปเรื่อยๆเลยค่ะ น้ำตาลของเรานะคะก็จะค่อยๆละลายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองเรื่อยๆเลย ใช้การเอียงหม้อนะคะไปมาแทนการคนค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวให้ได้สีที่เราต้องการเลยค่ะ ระวังอย่าให้สีของคาราเมลเราเข้มเกินไปนะคะ รสชาติจะออกมาขมค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะ พลอยจะนำไปใส่พิมพ์ที่เราจะอบค่ะ วันนี้พลอยใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์เก้านะคะ พลอยไม่ได้ทาอะไรที่พิมพ์เลยนะ แล้วก็ไม่ได้รองกระดาษไขด้วยพลอยใส่คาราเมลลงไปในพิมพ์เลยค่ะ ใส่ถ้วยละประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ให้เพื่อนๆหาถุงมือนะคะ หรือที่คีบนะมาเอียงพิมพ์อีกทีค่ะ ห้ามเอามือจับโดยตรงเลยนะคะ ตอนนี้พิมพ์ของเราร้อนมากๆเลยค่ะ พอใส่ครบแล้วนะคะ พลอยก็จะทิ้งส่วนนี้ให้เย็นสนิทเลยค่ะวันนี้พลอยเลือกใช้ชายรสทาร์ตครีมฟิลลิ่งนะคะ กล่องสีน้ำตาลกล่องนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำทาร์ตไข่สำเร็จรูปนะคะ เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องผสมหรือปรุงรสอะไรเพิ่มเลย ตัวนี้เขาจะแช่ฟรีซมานะคะ ก่อนใช้ให้เพื่อนๆนำมาแช่ในช่องธรรมดาสัก หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ให้เขาละลาย ตัวนี้อบออกมานะคะ รสชาติอร่อย เนื้อคัสตาร์ดเนียนละมุน แล้วก็กลิ่นหอมนมมากๆเลยค่ะ พลอยแนะนำให้เพื่อนๆใช้เลยพลอยใช้น้ำทาร์ตไข่ชายรสนะคะ เทใส่พิมพ์แบบนี้เลยค่ะ ประมาณครึ่งถ้วย เพื่อนๆสามารถปรับปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ก่อนเทนะคะ เราจะไม่เขย่าขวดก่อนใช้นะคะ เพื่อให้ตัวคัสตาร์ดของเราเนียนสวยค่ะ หลังจากเปิดใช้นะคะ ควรใช้ให้หมดภายใน สองถึงสาม วันนะคะ พอเทครบแล้วนะคะ พลอยก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เราไปทำเนื้อเค้กกันต่อเลยวันนี้พลอยทำเค้กเป็นชิฟฟ่อนวานิลานะคะ ใช้ไข่แดงเบอร์สอง สองฟองค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หกสิบ กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะจนน้ำตาลละลายดี สีของไข่จะอ่อนลงนะคะ พลอยแนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ จะละลายได้ง่ายกว่าค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะใส่กลิ่นวานิลานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ นมข้นจืดนะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ สี่สิบ กรัม น้ำมันรำข้าวนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ พลอยจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ ใส่แป้งเค้กค่ะ แปดสิบ กรัม ผงฟูค่ะ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้เราก็จะไม่ผสมนานนะคะ เนื้อเค้กของเราจะเหนียวได้ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พลอยจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เราไปตีไข่ขาวกันต่อเลยพลอยใช้ไข่ขาวสองฟองนะคะ เริ่มตีที่ speed ต่ำก่อนนะ จนเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่แบบนี้ค่ะ ใส่ cream of tartar ลงไป หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ถ้าไม่มีใส่น้ำมะนาวแทนได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ สี่สิบ กรัม แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบค่ะ ตี speed กลางไปเรื่อยๆเลย พอไข่ขาวของเราเริ่มฟูแล้วนะคะ ก็ปรับเป็น speed สูงเลยค่ะ พอจะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ ปลายของไข่ขาวนะคะ จะงุ้มเป็นปากนกเหยี่ยวแบบนี้เลยค่ะ แบ่งใส่นะคะ สองถึงสาม รอบค่ะ รอบแรกผสมแค่พอเข้ากันแบบนี้นะคะ รอบที่สองก็ใช้พายค่ะ ค่อยๆตะล่อม ส่วนผสมให้เข้ากันเลย มือใหม่นะคะพลอยแนะนำให้หมุนชามผสมแบบนี้ค่ะ จะผสมกันได้ง่ายขึ้น เราจะไม่ผสมกันแรงเกินไปนะคะ ปาดด้านข้าง เช็คก้นชามผสมผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จนไม่เหลือสีขาวๆเลยนะ ผสมด้วยความเร็วแต่เบามือ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมจะไม่เหลวไปนะคะ ถ้าเหลวไปอาจจะเกิดจากการที่เราตีไข่ขาวไม่ได้ที่ค่ะ หรือส่วนหรือผสมส่วนนี้นานเกินไปจนไข่ขาวฝ่อตัวค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็ปรับดูนะคะ พลอยจะนำไปใส่พิมพ์นะคะ ที่เราใส่คาราเมลชั้นแรกเอาไว้ ส่วนชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำทาร์ตไข่ของไชโรสค่ะ ชั้นที่สามก็จะเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนที่เราตีไว้ค่ะ ใส่ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์ค่ะ พลอยก็จะใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทุกพิมพ์เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใส่พิมพ์ขันข้าวเบอร์เก้าได้ประมาณหกพิมพ์ค่ะ พอใส่ครบทุกพิมพ์แล้วนะคะ พลอยก็จะเทน้ำร้อนนะ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของพิมพ์ค่ะ สำคัญนะคะ ตัวน้ำจะต้องร้อนนะ วันนี้เราจะอบแบบรองน้ำกันค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ ถ้าใช้พิมพ์ขนาดใหญ่กว่านี้ ก็จะใช้เวลาอบเพิ่มขึ้นค่ะ เช็คสุกด้วยการจิ้มดูนะคะ ถ้าไม่มีน้ำทาร์ตติดมาแล้วแสดงว่าสุกค่ะ พอสุกแล้วนะคะ นำมาพักในตะแกรงค่ะ พลอยก็จะใช้พลาสติกค่ะ มาหมุนรอบๆเค้กแบบนี้นะคะ จะทำให้เอาเค้กออกมาได้ง่ายขึ้น ควรรอให้เค้กอุ่นๆนะคะ วิธีเอาเค้กออกมานะคะ ให้คว่ำใส่จานแบบนี้เลยค่ะ คาราเมลคัสตาร์ดเค้กของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สีสวยมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูคาราเมลคัสตาร์ดเค้กนะคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เคล็ดลับความอร่อยและตัวช่วยสำคัญของวันนี้ก็คือ Chai Rose Tart Cream Filling ค่ะ หรือน้ำทาร์ตไข่กล่องสีน้ำตาลของ Chai Rose ตัวนี้เลย ที่ช่วยให้เราทำเมนูนี้ได้สะดวกและก็อร่อยมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาทำคัสตาร์ดเองเลยค่ะ แถมรสชาติก็อร่อยหวานกำลังดีเลย กล่องละประมาณร้อยนิดๆเองนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อน้ำทาร์ตไข่ของชายโรสได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่เลยค่ะ หรือจะสั่งผ่าน เค ซี จี ออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะมีเมนูที่ทำจากน้ำทาร์ตไข่ของชายโรสมาฝากอีก ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะ หรืออยากให้พลอยทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ